2568 รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปี รุ่นเยาวชนทั่วไปชายอายุไม่เกิน 12 ปี และรุ่นเยาวชนทั่วไปชายอายุไม่เกิน 17 ปี ณ อาคารศูนย์กีฬา ซีคอมเพล็กซ์ เทศบาลตำบลบางปู ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลบางปูโดยกองการศึกษา จัดการประชุมตัวแทนคณะผู้บริหาร เรืออากาศตรี เฉลิมชาติ ไวยวิฬา อดีตเลขานุการนายกเทศมนตรี นายสมศักดิ์ โกถัน อดีตที่ปรึกษาภาคประชาชน พร้อมคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขัน และผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอล เพื่อหารือเรื่องของระเบียบกฎกติกา และจับฉลากแบ่งสายโครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 1/2568 รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 12 ปี โรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลบางปู รุ่นเยาวชนทั่วไปชายอายุไม่เกิน 12 ปี และรุ่นเยาวชนทั่วไปชาย อายุไม่เกิน 17 ปี ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 และ 26 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 ณ อาคารศูนย์กีฬา ซีคอมเพล็กซ์ เทศบาลตำบลบางปู โดยมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน 38 ทีม แบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ ประเภทรุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 12 ปี